สวัสดีค่ะใบหม่อนค่ะค่ะ
พี่แจ็คเขายุ่งมากแบบเบอร์ไหน เห็นบอกว่า
โห
จะนัดทานข้าวกันหรือไปเดทกันก็ต้องมีนัดหมายล่วงหน้า
กว่าจะนัดได้นี่คือนัดแล้วนัดอีกค่ะ
โอ้
เวลาที่ตั้งศาลพระพิฆเนศหรือว่าการทำเทวสถานเทวาลัยขึ้นมาเนี่ย
เมนูที่มีชื่อว่า
สลัดผลไม้เกี๊ยวกุ้งทอดซอสเลมอนค่ะ
เวิร์กพอยต์ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ วันนี้บอกเลยว่าความสุขกระจายล้นหน้าจอแน่นอนค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักสุดแสนโรแมนติกนะคะ เพราะเธอคือเจ้าของครอบครัวหรรษาที่กำลังมาแรงในขณะนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ใครที่รอคอยความรักอยู่ หรือว่าผิดหวังในความรักมาแง่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะวันนี้เราจะมีเคล็ดลับบนเส้นทางความรักทำอย่างไรให้สุขสมหวังกับแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะคะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คุณแม่สาวสวยดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล ใบหม่อนกิติยา ภรรยาสาวสวยของหนุ่มแจ็คแฟนฉัน ที่บอกเลยว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นมากๆ เมื่อมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องคากิ ที่ฉายแววความน่ารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่ แถมที่สำคัญ ครอบครัวนี้ยังร่วมกันสร้างสุขให้แฟนๆ ได้ติดตามความน่ารักของครอบครัวผ่านมุมอิ่มสุขมุมนี้
สวัสดีค่ะใบหม่อนค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูมุมอิ่มสุขของใบกันนะคะ มุมแรกเลยคือนี่เลยค่ะ โซฟา ตัวนี้บอกเลยว่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นมุมที่เวลาเหนื่อยๆเวลาเลี้ยงลูกเหนื่อยแล้ว หรือว่าเวลาที่แบบว่าใบตื่นมาใบก็จะมานั่งตรงนี้ก่อนเลยนะคะ นี่มาดูเลยว่าทำอะไรบ้างก็คือใบเนี่ยจะนั่งตรงนี้นะคะ เพราะว่าโซฟาตัวเนี้ยมีที่ชาร์จแบตใบก็จะนั่งเล่น iPad เล่นโทรศัพท์ หรือไม่ก็ดูทีวีดูซีรีส์นะคะ ก็จะนั่งตรงนี้ถือว่าเป็นมุมที่เอาไว้แบบผ่อนคลายของใบไว้แบบว่าเวลาเหนื่อยๆก็จะมานั่ง โซฟามันนุ่มมากค่ะ นี่อันนี้คือมุมแรกของใบ และมุมต่อไปนะคะพลาดไม่ได้เลยคือ play zone ของคากินะคะมุมนี้คือบอกเลยว่าเป็นมุมอิ่มสุขอิ่มสุขของใบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมุมที่เอาไว้เล่นกับน้องคากินะคะใบก็จะตื่นเช้ามาเนี่ยจัดการพาน้องอาบน้ำทำอะไรเสร็จก็จะพาน้องมาเล่นตรงนี้นะคะ อ่ะ เล่นเลย โอ้โหเริ่มคลานแล้วอะ เฮ้ยเริ่มจะคลานแล้วเหรอครับไหน ไหน ไปกับพี่แจ็คนะคะ ก็จะมาเล่นกับลูกตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นโซนแบบ play zone ของเขาก็จะมีหนังสือมีของเล่นอะไรต่างๆนานาของเขาไปก็จะให้เขานั่งเล่นตรงนี้นะคะ เพราะว่าเบาะมันนุ่ม อืมคนนี้แหละคือเป็นเป็นเป็นคนอิ่มสุขมุมอิ่มสุขที่สุดเลยใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมครับอืม อืมอ่ะไปเล่นสิไปเล่นสิ
และนี่คือสองมุมอิ่มสุขของคุณแม่สาวสวยที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของครอบครัวจริงๆเลยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ กับครอบครัวหรรษา บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องใบหม่อน กิตยาจิตภักด
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ารักสดใสมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวหรรษาเหมาะสมจริงๆกับครอบครัวของน้องใบหม่อนนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ยิ่งได้คุณพ่อมาด้วยนี่น่าจะหรรษากว่านี้ค่ะ
นั่นนะสิทำไมไม่พามาด้วยนะวันนี้นะ
ติดงานค่ะคนนี้ติดงานหนักมากค่ะ
งานยุ่งมากนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่แจ็คเขายุ่งมากแบบเบอร์ไหน เห็นบอกว่า
โห
จะนัดทานข้าวกันหรือไปเดทกันก็ต้องมีนัดหมายล่วงหน้าขอคิวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังแซวพี่เขาบอกว่าพี่คะคิวงานไม่ต้องเลยค่ะของหนูนี่ยิ่งแล้วเลยค่ะกว่าจะนัดได้นี่คือนัดแล้วนัดอีกค่ะ
ค่ะ โอ้โห นี่ขนาดคุณภรรยานะคะเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้มีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก ตอนนี้น้องคากิกี่เดือนแล้วคะ
หกเดือนแล้วค่ะเข้าหกเดือนใช่ค่ะ
หกเดือน หกเดือนเสมือนหกขวบ
เป็นเด็กที่เกิดมาก็คือทั้งพยาบาลทั้งคนรอบข้างที่มานี่คือกรูกันเข้ามาหาเลยว่าแบบอุ้ยน้องคากิน้องคากิอะค่ะ
ค่ะ อืม น้องคากิน่ารักมาก ทำไมถึงชื่อคากิคะ
ใช่
แล้วแปลว่าอะไรคะ
จุดเริ่มต้นคือพ่อเขาชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นคือเหมือนฉายาเขาอะที่รู้ๆกันคือใจแอน
อ๋อ
ใช่ก็คนคนจะชอบแบบว่าเห็นว่าเขาเป็นใจแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นของลงของเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะญี่ปุ่นหมดเลยหนูก็เลยบอกว่าชื่อคากิเอาไหมตอนแรกอะคือบอกไปอะมีแต่คนแบบว่าฮะชื่ออะไรทำไมถึงชื่อคากิแต่คือในภาษาจีนอะมันแปลว่าขาหมูจริงแต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นอะจะแปลว่ากุญแจ
ค่ะ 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 อ๋อ อา อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถ้าภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากุญแจ
ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกโอเคความหมายโอเคเพราะว่าเหมือนเป็นกุญแจสำคัญของพ่อกับแม
อ๋อ เป็นกุญ่แจความรักของครอบครัว่ด้วยโอ้โห
ใช ค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ไขให้พ่อกับแม่ได้หมดเลย
โอ้โห สุดยอด ความรักของน้องใบหม่อนก่อนจะเจอพี่แจ็คมีคำนิยามไว้ยังไงคือฝันไว้ยังไงบ้าง
ความรักที่หนูวาดไว้อะคือหนูเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นไม่ได้เป็นคนแบบเป๊ะว่าจะต้องแบบออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยคือ
อืม ไม่เพราะสาวๆส่วนใหญ่จะต้องหล่อต้องรวยต้อง
อ๋อ
perfect แบบนี้เป็นต้น
เอ่ออันนั้นน่าจะอันนั้นน่าจะไม่ได้เข้ามาทางหนูแล้วล่ะ
เราเราเคยคิดแบบนั้นไว้ไหม อ๋อน้องใบหม่อนไม่เคยคิดแบบนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกข้างในใจมากกว่า
<laughs> ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะหนูแค่รู้สึกว่าแค่เข้าใจแค่นั้นเลย
มุมอิ่มสุขของครอบครัวนี้ส่วนใหญ่ทำอะไรกันคะ
ก็จะมีพาลูกทำกิจกรรม ตั้งแต่มีคากิเนี่ยก็จะใบอ่ะพยายามจะชวนพี่แจ๊คอะไปทำกิจกรรมค่ะพาน้องไปว่ายน้ำไปทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีทางแบรนด์นะคะเขาจะส่งเสื้อผ้าเป็นชุดครอบครัวมาให้หนูก็จะแบบตัวเองวันนี้ว่างไหมวันไหนว่างบ้างนัดไปถ่ายรูปกันข้างนอกแล้วก็ไปไปกินข้าวไปอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืม อืม ค่ะ อา อืม อืม
ส่วนมากจะให้เวลากับลูกหมดเลย
ครอบครัวนี้ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เนี่ยมีหลักของฮวงจุ้ยเข้าไปเสริมด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อุ๊ยจริงดิมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ที่หนูฟังมาจากแม่นะคะนอนอย่าหันปลายเท้าตรงกับบันไดแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเอามาประทับอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตั้งให้ตรงฮวงจุ้ยนะตั้งตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ดีใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ค่อนข้างจะเป็นสายมูเหมือนกัน
ต้องดูจุดเหมาะสมด้วย โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาถามอะไรอาจารย์พรหมยานคะ
อ๋อมีคำถามค่ะหนูกับพี่แจ๊คเขานับถือพระพิฆเนศใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะเอาท่านนะคะมาประทับอยู่ที่หน้าบ้าน
ค่ะ อืม
แต่ว่าจะถามว่าศาลที่จะตั้งเนี่ยค่ะพื้นที่ตรงที่ตั้งเนี่ยฮวงจุ้ยกับบ้านเนี่ยคือเหมาะแล้วหรือยัง
ตรงบริเวณสวนหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาพี่ปอก็อยากจะทราบเหมือนกันเดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบพร้อมๆกันในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจจากน้องใบหม่อนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ถ้าจะให้น้องใบหม่อนตัดสินใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้านค่ะ
โอ้โหเลือกยากมา
โอ้โหแต่ต้องเลือกแล้ว
ก